สวัสดีนะที่วันนี้ผมจะมานำเสนอน้องตัวนี้เลย ซึ่งเป็นสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดหรือที่คนไทยทั่วไปนะครับเรียกว่าอัลเซเชียนน้องสายพันธุ์นี้นะครับพี่เขาจะมีลักษณะจำเพาะที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือว่าลักษณะการยืนครับพี่ pattern โครงสร้างของเขาลำตัวจะยาวนะครับปกติแล้วการยืนของเขาเนี่ยมันจะ slope ลำตัวตั้งแต่ช่วงไหล่นะครับจนถึงก้นมันจะ slope เป็นแบบเอียงประมาณ 20 องศาครับพี่แล้วก็ลักษณะของหางนะครับสายพันธุ์เนี่ยหางจะยาวมากก็คือยาวลากพื้นเลยสังเกตนะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วขนของน้องตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นพันธุ์ขนยาวที่เราเอามาขายในราคาถูกมาก ตัวพ่อของน้องเนี่ยจะมีใบ pedigree แบบเต็มสายเลยนะฮะส่วนตัวแม่เนี่ยไม่มีนะครับคือพูดง่ายๆว่าเป็น no record คราวนี้ถ้าหากว่าเราแจ้งใบ pedigree ให้ตัวน้องตัวนี้นะครับราคาของน้องเนี่ยมันจะขึ้นไปเสียดฟ้าเลย ซึ่งมันจะแพงมาก ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาแบบนี้ดีกว่าไม่แจ้งครับตัวลูกตัวนี้ก็คือไม่มีใบ pedigree นะครับพี่แต่คราวนี้ในความที่ไม่มีใบ pedigree น้องก็เป็นสายพันธุ์แท้เหมือนกันครับพี่แล้วก็สวยด้วย โดยปกติกลุ่มพันธุ์ขนยาวเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูง แต่ในราคาที่ผมขายนะตอนนี้เป็นราคาแบ่งปันกันครับพี่ครับเอาพันธุ์ขนยาวมาขายในราคาพันธุ์ขนสั้น ซึ่งมันก็จะถูกมากๆเหมือนกัน ลักษณะของโครงสร้างลำตัวนะครับพี่แข้งขาได้ค่อนข้างใหญ่ใบหูตั้งแล้วนะครับเป็นตั้งเองโดยอัตโนมัตินะตัวนี้เราไม่ได้ดามนะครับเพราะฉะนั้นในการดามหูเนี่ยเมื่อโตขึ้นหูของเขาจะไม่ค่อยสวยครับมันจะเกิดอาการกลางนะครับพี่ก็คือเวลาที่เขามองหรือว่าสนใจอะไรเนี่ยหูมันจะไม่ค่อยสวย มันจะไม่เหมือนหูที่ตั้งเองโดยธรรมชาติครับพี่แบบเนี้ยครับหูมันจะสวยมันจะตั้งแบบว่าตรงๆสวยๆเลย ลักษณะของหน้าตาพันธุ์นี้นะครับพี่เนี่ยหน้าเขาจะออก slope ยาวๆหน่อยครับกระบอกปากใหญ่ๆเห็นไหมฮะหน้าสวยๆตาเขาเนี่ยจะออกดุหน่อยตาจะออกเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับสายพันธุ์นี้สเปคดวงตาจะเป็นประมาณนี้ครับพี่คราวนี้พี่บางคนถามว่าทำไมน้องยังไม่ออกสีส้มใช่ไหมครับในช่วงวัยขนาดนี้ครับพี่สีมันยังไม่แตกครับแต่เดี๋ยวพอได้อายุสัก7-8 เดือนสีส้มมันจะเริ่มแตกตามลำตัวครับพี่ตอนนี้มันเริ่มขึ้นออกมาแล้วครับในช่วงวัยขนาดนี้ของน้องนะครับพี่เขาเรียกว่าหมากำลังยืด ซึ่งเราจะหาซื้อได้ยากมากในช่วงวัยแบบนี้ น้องหมาในวัยขนาดนี้โดยส่วนใหญ่เราเห็นฟอร์มที่ชัดเจนเราเห็นความสวยที่มาตรฐานที่แน่นอนแล้วเขาจะไม่ขายกันแล้วครับพี่เขาเรียกว่าปั้นฟอร์มกันแล้วครับโดยหลายๆคนหรือว่าหลายๆที่เขาจะเก็บหมาแล้วเพื่อที่จะเป็นพันธุ์ต่อในอนาคตเอาไว้ทำพันธุ์กันแบบนี้ครับแต่สำหรับผมไม่ครับผมเป็นร้านที่ขายสัตว์เลี้ยงโดยตรงแล้วขายอาหารสัตว์โดยตรงเพราะฉะนั้นน้องหมาน้องแมวที่เข้ามาในมือเราทุกตัวเราขายหมดครับพี่ไม่ต้องถามหาเรื่องของพ่อแม่นะครับว่ามีรูปพ่อแม่ให้ดูไหมผมเป็นร้านขายผมไม่ใช่ฟาร์มผมไม่มีรูปให้ดูนะครับถ้าหากว่าพี่กลัวว่าจะถูกผมหลอกนะว่าเป็นสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดจริงหรือเปล่าอะไรจริงหรือเปล่า พี่ไปศึกษาก่อนทำการซื้อขายนะครับไปศึกษาให้มันกระจ่างว่าสายพันธุ์เนี่ยมันมีลักษณะเด่นยังไง ดูแบบไหนถึงว่าแท้ดูยังไงถึงว่าสวย เพราะผมจะไม่อธิบายในส่วนของตรงนั้นมันยาวมากครับพี่แต่ละสายพันธุ์มีลักษณะเด่นลักษณะด้อยที่มันแตกต่างกัน แล้วก็มีลักษณะจำเพาะที่มันแตกต่างกันอีก แล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปอีกเยอะแยะมากมายเลยครับซึ่งถ้าเกิดอธิบายจริงๆเป็นชั่วโมงก็ไม่จบครับพี่สำหรับ1สายพันธุ์เพราะฉะนั้นก่อนที่พี่จะซื้อหรือว่าตัดสินใจเอาน้องตัวไหนไปเลี้ยงดูนะครับให้พี่ไปศึกษาก่อนว่ามันแท้จริงไหมมันสวยจริงไหมสวยสวยสวยแบบไหนแท้แท้แบบไหน จะได้ไม่โดนใครเขาหลอกเอาครับแต่ถ้าหากว่าพี่ดูไม่เป็นมาดูจากคลิปผมก็ได้ครับผมเนี่ยจะไม่ present ถึงเรื่องของพ่อแม่ไม่ present ถึงตัวปู่ตัวย่าตัวยายตัวชาติเหง้าศักราชผมจะไม่พูดถึงครับเราขายตัวน้องเพราะฉะนั้นเราจะต้อง present ตัวน้องเท่านั้นเราจะได้เห็นรายละเอียดกันชัดๆว่าแบบไหนที่เขาเรียกว่าสวยแบบไหนที่เขาเรียกว่าแท้แบบไหนที่จะเห็นความชัดเจนมากที่สุดครับพี่นี่คือเราขายครับเราจะขายกันแบบนี้อย่างตัวน้องตัวนี้นะครับพี่ในช่วงวัยที่กำลังยืดแบบนี้อย่างที่พี่เห็นเลยก็คือเขาจะซนหน่อยครับเขาจะยืนไม่ค่อยนิ่งหรอกเดี๋ยวเขาจะเดินไปนั่นไปนี่คือเขาจะสนใจอะไรมากเป็นพิเศษน้องเนี่ยสามารถกินอาหารเม็ดกินข้าวได้แล้วนะครับพี่พร้อมกับการย้ายบ้านแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องจองกันนานๆนะครับร้านของผมเนี่ยทำการรับจองเต็มที่ไม่เกิน4วันเท่านั้นนะครับแต่ในการรับจองของผมไม่ใช่จองปากเปล่านะครับพี่เรารับจองเป็นเงินเท่านั้นครับเมื่อมีการจองแล้วน้องตัวนี้จะทำการปิดการขายทันทีแบบนี้ครับพี่เหตุผลที่เรารับจองไม่เกิน4วันเนื่องจากว่าน้องหมานะครับพร้อมย้ายบ้านหมดทุกตัวแล้วไม่จำเป็นต้องจองกันนานๆเนาะเพราะว่าตัวเก่ายังไม่ออกไปไหนตัวใหม่มันก็เข้าไม่ได้ครับพี่เราดูแลหมาแค่คนเดียวนะครับลูกหมาจำนวนเยอะๆเราดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหามากๆเลยครับเนื่องจากว่าสุขภาพของน้องก็จะแย่ลงแล้วสุขภาพของผมมันก็จะแย่ลงเหมือนกันครับเพราะว่าการดูแลหมาเยอะๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับพี่เราคือเนอร์เซอรี่ดีๆนี่เองครับเราจะอยู่กับลูกหมาตลอดเวลาเลยประสบการณ์การขายของผมนะครับอยู่ในวงการสัตว์เลี้ยงตรงนี้มารวมๆจะ20 ปีแล้วเพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมเนี่ยจะไปหลอกไปลวงพี่ครับเพราะถ้าหากว่าผมทำแบบนั้นจริงครับผมดับไปตั้งนานแล้วนะฮะผมจะไม่มายืนอยู่ณขนาดนี้หรอกแล้วอีกอย่างคือน้องหมาที่มันอยู่หน้าเราแล้วแบบเนี้ยครับทุกตัวพร้อมขายครับพี่จะดูตัวจริงเลยก็ได้ครับขับรถมาดูที่บ้านเราเลยครับพี่สนใจยังไงก็มาตัดสินใจที่หน้าบ้านเราเลยก็ได้ครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับพี่มีทั้งหมด4ช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Line @Official Page Facebook นะครับช่อง YouTube หรือไม่ก็โทรหาผมโดยตรงเลยที่ 0898461172 เพิ่มมาอีกหนึ่งช่องทางครับพี่เป็น WhatsApp ครับซึ่งผมเพิ่งสมัครแล้วก็ยังใช้งานไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ถ้าหากพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศเนาะประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงครับสนใจที่จะเอาน้องตัวนี้นะครับหรือว่าน้องตัวอื่นๆเนี่ยไปเลี้ยงดูสามารถติดต่อผ่าน WhatsApp ก็ได้นะครับเราสามารถจัดส่งให้พี่ได้ด้วยยกตัวอย่างเช่นประเทศลาวครับพี่ไม่ต้องห่วงเลยก็จะส่งนะครับพี่ต่างจังหวัดต่างอำเภออยู่ที่ 1,500 บาทนะครับสำหรับน้องตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าทุกตัวในร้านจะอยู่ที่ราคานี้นะโดยปกติอยู่ที่700 บาทครับแต่สำหรับน้องตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,500 บาทเนื่องจากว่าน้องนี่มีขนาดใหญ่เนาะแต่ในราคานี้ขอยกเว้นซึ่งสายใต้นะครับพี่ถ้าหากว่าเป็นสายใต้นี่จะอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับสำหรับน้องตัวนี้นะเหตุผลที่ราคามันสูงขึ้นเพราะว่าน้องมีขนาดใหญ่ที่ผมได้บอกไว้แล้วครับพี่มันต้องใช้กรงในการเคลื่อนย้ายครับมันเป็นข้อจำกัดของการขนส่งครับพี่เขาระบุมาแบบนี้ครับมันทำให้ค่าจะส่งแพงขึ้นสำหรับน้องที่มันมีตัวใหญ่เนาะแต่ในราคานี้นะครับอยู่ที่ไหนเขาจะส่งให้พี่ได้ครับไม่ต้องห่วงเลยแต่สำหรับต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับพี่สนใจที่จะให้ส่งถึงบ้านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับในน้องตัวนี้จะอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับสำหรับต่างจังหวัดต่างอำเภอหากพี่คนไหนสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับหรือถ้าหากว่า ยังไม่สามารถที่รับน้องไปเลี้ยงดูในตอนนี้ได้แต่ในอนาคตมีแผนว่าจะรับน้องไปเลี้ยงดูสักตัวหนึ่งเป็นสายพันธุ์นั้นสายพันธุ์นี้หรือว่าอะไรนะครับพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้ก่อนได้ครับเมื่อถึงเวลานั้นที่พี่ต้องการจริงๆนะครับดูคลิปครับเปิดเข้ามาพูดมาคุยกับเราโดยตรงนะฮะพี่อยากได้ตัวไหนพี่จิ้มพี่ mark มาเลยเดี๋ยวผมจัดให้ครับไม่ต้องห่วงครับเรามีลูกหมาหลากหลายสายพันธุ์มากเนื่องจากว่าเราเป็นร้านขายที่ผมได้กล่าวไว้แล้วเราจะมีลูกหมานะครับหรือลูกแมวเนี่ยวนเวียนสลับสับเปลี่ยนเข้ามาตลอดทั้งปีเลยแต่ถามว่ามันจะมีเข้ามาอีกไหมในสายพันธุ์นี้แล้วจะมีมาอีกเมื่อไหร่ตรงนี้เราตอบไม่ได้นะครับพี่เนื่องจากว่าในการซื้อเข้าร้านมันมีปัจจัยหลายอย่างครับในการที่จะมาขายเนาะทั้งเรื่องราคาการรับซื้อเข้ามาเอ่ยเพศของน้องเอ่ยสีของน้องเอ่ยความสวยของน้องเอ่ยแท้ไม่แท้เอ่ยมันมีหลายอย่างเพราะฉะนั้นในการรับหมาเข้าร้านเนี่ยมันค่อนข้างจะมีข้อจำกัดเยอะเรื่องสุขภาพก็สำคัญมากเหมือนกันผมจะไม่จับหมาสุ่มสี่สุ่มห้ามาขายให้พี่นะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราขายหมาไม่ดีออกไปเนาะมันเกิดการ feedback กลับมาทันทีครับพี่ว่าเราขายหมาเป็นโรคหมาสุขภาพไม่ดีไปแล้วทำให้เราโดนด่าครับแล้วเสื่อมเสียชื่อเสียงเปล่าเราจะไม่ทำแบบนั้นครับพี่หมาทุกตัวที่เข้าร้านของเราเราสกรีนหมดแล้วครับพี่ไม่ต้องห่วงเราจะขายหมาดีๆเท่านั้นให้พี่ไปครับหมาไม่ดีหมาสุขภาพแย่เราไม่ขายครับพี่มั่นใจร้านของผมได้เลยว่าผมเนี่ยไม่คดไม่โกงไม่หลอกไม่ลวงพี่แน่นอนครับเงินไม่กี่ร้อยกี่พันบาทผมไม่โกงให้เสื่อมเสียชื่อเสียงร้านของผมหรอกครับพี่ร้านของผมนะครับพี่ไม่มีการเรียกเก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตต้องขอโทษพี่ด้วยเนาะเนื่องจากว่าเราไม่มีคนที่จะทำหน้าที่แทนณตรงนั้นนะครับมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาว่าเอ้ยเราจะจ่ายกันแบบไหนผมขออนุญาตรับโอนค่าตัวน้องพร้อมค่าจัดส่งก่อนนะครับเราถึงจะทำการจัดส่งให้มันเป็นข้อจำกัดครับพี่เนื่องจากว่าน้องเนี่ยมันไม่ใช่พัสดุครับพี่ที่จะแบบว่าไปเรียกเก็บเงินปลายทางกันนะน้องเป็นสิ่งที่มีชีวิตครับแล้วอีกอย่างคือเรื่องเงินเงินทองทองเราจะไปฝากคนอื่นรับแทนเราอ่ะมันไม่ได้ครับพี่หรือถ้าเกิดว่าจะให้ผมส่งตัวน้องไปก่อนพี่ได้รับตัวแล้วแล้วค่อยโอนเงินให้ผมแบบนั้นผมก็ไม่ทำครับพี่เนื่องจากว่าผมเคยทำแบบนี้มาแล้วในสมัยก่อนเราส่งตัวน้องไปปรากฏว่าพี่ลูกค้าไม่โอนเงินให้ผมครับแล้วเชิดหมาผมไปเฉยๆเลยแล้วผมจะไปตามพี่ที่ไหนครับโทรศัพท์ไปก็ไม่รับสายข้อความไปก็ไม่ตอบเงียบบล็อกผมไปเฉยเลยแต่ส่วนตัวผมเนี่ยมีร้านที่ชัดเจนครับเรามีพิกัดที่ชัดเจนเรามีที่อยู่ที่ชัดเจนมันแตกต่างกันครับพี่ครับพี่สามารถหาตัวผมง่ายๆเลยสมมุตินะครับผมโกงเงินพี่ไม่เกิน2วันครับพี่มาเหยียบถึงหน้าบ้านผมแล้วครับบ้านผมหาง่ายมากร้านผมหาง่ายมากเอาแค่เบอร์โทรผมไป search ในอินเทอร์เน็ตนะครับที่ใน Google หรือในที่ไหนก็ได้นะครับมันจะระบุรายละเอียดให้พี่ทั้งหมดเลยครับเรื่องของผมเองสำหรับสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดตัวนี้นะครับที่ผมแนะนำเลยว่าพันธุ์นี้นะครับไม่เหมาะในการกินข้าวมากๆแต่ถามว่ากินได้ไหมสามารถกินได้นะครับกินข้าวกินได้แต่มันจะเกิดพฤติกรรมเลือกกินในอนาคตหรือเปล่าตรงนี้พี่ต้องไปตัดสินใจเอาเองนะครับพูดง่ายๆว่าหมามันก็คือหมาครับพี่หมาพันธุ์หมาไทยมันก็คือหมาเหมือนกันการกินการอยู่เหมือนกันครับพี่ครับแตกต่างแค่ว่าภูมิต้านทานของหมาพันธุ์กับหมาไทยเนี่ยมันต่างกันหน่อยถามว่ามันต้องประคบประหงมไหมมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นครับพี่ครับมันก็เลี้ยงปกตินี่แหละครับพี่หมาเนี่ยคราวนี้เรื่องของอาหารเม็ดนะครับอาหารเม็ดเนี่ยเขาทำมาเพื่อทดแทนข้าวไม่ใช่หัวอาหารไม่ใช่วิตามินไม่ใช่อาหารเสริมไม่ใช่กลุ่มอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการบำรุงร่างกายไม่ใช่ครับอาหารเม็ดคือข้าวหมาดีๆนี่เองครับคราวนี้ในการเลือกซื้ออาหารเม็ดนะครับพี่มันก็จะเริ่มต้นที่ส่วนของลูกหมาก็จะเริ่มต้นที่ 26% นะครับแต่ถ้าเกิดจะใช้ดีๆหน่อยก็พยายามหาเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงกว่า 26 ก็แล้วกันอาจจะเป็น 30% 32% อะไรแบบนี้ครับพี่แต่คราวนี้ถามว่าในกลุ่มที่เปอร์เซ็นต์สูงๆราคาเป็นยังไงมันก็จะแพงตามครับพี่เขาเรียกว่าเป็นเกรดพรีเมียมครับมันก็จะมีเกรดทั่วไปท้องตลาดเนาะที่เขาขายกันแล้วก็เกรดพรีเมียมไทยเกรดพรีเมียมนอกราคามันก็จะแตกต่างกันครับพี่เพราะว่าคุณภาพของอาหารมันก็แตกต่างกันถ้าเทียบเป็นข้าวที่เรากินแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเป็นข้าวตาแห้งข้าวธรรมดาข้าวหอมมะลิเก่าข้าวหอมมะลิใหม่แบบนั้นแหละครับพี่ราคามันก็แตกต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับทำความเข้าใจด้วยถ้าหากว่าพี่ต้องการที่จะเสริมเรื่องวิตามินหรือว่าแคลเซียมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ทำการแยกต่างหากครับแยกออกไปจากอาหารเม็ดเลยไม่ควรเอาไปคลุกเคล้าปนเปผสมกันนะครับเนื่องจากว่าเมื่อเวลามันข้ามมื้อไปแล้วเนี่ยมันเสียพอมันเสียแล้วมันต้องเททิ้งแล้วบางคนนะครับพี่เลี้ยงแบบว่าอาหารกิโลนึงหลายร้อยอย่างเงี้ยซึ่งมันก็น่าเสียดายในการทิ้งครับมันเปลืองเงินครับพี่ครับอาหารที่มีราคาแพงเกรดพรีเมียมนอกพรีเมียมไทยถามว่ามันดีไหมในตัวของอาหารมันดีครับพี่มันดีในตัวของอาหารของมันเองแต่ถามว่าหมาของเรากินแล้วเนี่ยมันจะดีต่อสุขภาพหมาของเราหรือเปล่าตรงนี้นะครับพี่ต้องเอาไปสังเกตกันอีกรอบหนึ่งนะครับบางตัวนะครับพี่กินแล้วเกิดอาการถ่ายเละถ่ายเหลวมีขี้มูกขี้ตาปากเหม็นขนหลุดขนร่วงนะครับเกาคันแบบนี้เขาเรียกว่าไม่ดีแล้วครับต่อให้อาหารมันราคาแพงอาหารมันดีจริงแต่มันกินแล้วมันไม่ดีกับหมาเราอันนี้ก็ควรต้องเปลี่ยนนะครับพี่ก็ลดสเปคลงมาหน่อยก็แล้วกันหรือไม่ก็ย้ายแบรนด์ย้ายค่ายไปแล้วไปใช้ของยี่ห้ออื่นหรือว่าอะไรอย่างนี้ครับทดลองให้กินถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะดีไม่ดีสำหรับน้องตัวนี้นะครับพี่5กิโลรู้เรื่องครับดีไม่ดีรู้เรื่องเลยครับแค่5กิโลพอครับในเรื่องของการกินปุ๊บเราก็สังเกตได้เลยว่าการขับถ่ายมันจะเป็นแบบไหนมันทำให้เราสังเกตได้ง่ายว่าน้องหมาของเราเนี่ยสุขภาพเป็นยังไงบ้างเพราะเราจะต้องสังเกตจากการขับถ่ายเป็นหลักเลยสายพันธุ์นี้นะครับพี่เป็นหมาที่ค่อนข้างฉลาดมากมันเหมาะสำหรับการเฝ้าบ้านเฝ้าสวนเฝ้าโรงงานนะครับเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่เฝ้าวัวเฝ้าควายมันคือสายพันธุ์ที่เอาไว้ทำงานเอาไว้เฝ้าตรงๆเลยครับพี่แต่ถามว่าเลี้ยงเพื่อเป็นเพื่อนเป็น entertain ได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันครับสำหรับสายพันธุ์นี้มันไม่ได้ดุร้ายอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะครับว่าเอ้ยสายพันธุ์นี้เป็นหมาตำรวจมันดุมากไม่ใช่ครับพี่ครับมันเป็นหมาที่ค่อนข้างจะรักเจ้าของเท่านั้นเองแล้วก็ entertain ดีด้วยแต่เนื่องจากว่าโครงสร้างของเขาอะครับพี่ที่มันมีขนาดใหญ่เสียงเห่าที่มันดังมันก็เลยทำให้เราอะครับค่อนข้างที่จะกลัวมันหลายๆคนอาจจะกลัวหมาที่มันตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับเนื่องจากว่าโดยขนาดตัวเองโดยเสียงเห่าโดยว่าอะไรรวมๆอะครับพี่มันทำให้เรารู้สึกแย่มันน่ากลัวแต่จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวครับสายพันธุ์พวกนี้ค่อนข้างจะเป็นมิตรพอสมควรเลยล่ะถ้าหากว่าเราไม่ได้มีพฤติกรรมหรืออะไรนะครับส่อเสี่ยงที่จะไปลักเล็กขโมยน้อยในบ้านเขาอย่างเงี้ยครับหมาพวกนี้ไม่มีพฤติกรรมที่จะก้าวร้าวใส่เราหรอกครับน้องหมานะครับพี่ตัวนี้เนี่ยสุขภาพดีมากเลย entertain เก่งครับกำลังดื้อกำลังซนเลยปากแดงลิ้นแดงเลยครับพี่เลือดลมเดินดีครับวัคซีนทำเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ถ่ายพยาธิเรียบร้อยแล้วทุกอย่างทำเสร็จหมดแล้วครับอ๋อไม่มีใบ pedigree น้องตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับผมลืมบอกไปเราได้มาแค่ไม่กี่ตัวนะครับพี่ลักษณะของโครงสร้างสวยๆแบบนี้ราคาถูกๆแบบนี้ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้เรานะครับพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้นะครับขอบคุณครับพี่ครับบ๊ายบาย